สบายดีพี่น้อง ขณะนี้บ่าวแดงยืนอยู่ สถานี MRT พหลโยธินนะครับ ใกล้ๆครับ 5 แยกลาดพร้าว ทางขวามือก็คือเซ็นทรัลลาดพร้าว มื้อนี้เราสิพาพี่น้องมาชม เมืองใต้ดิน สวยๆเนาะครับเนาะ เมืองใต้ดินแห่งศิลปะ metroart นะครับ เฮาสิพาลง ไปเบิง นี่ครับ มีป้ายครับ พหลโยธิน metroart นะครับ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิงครับ metroart เป็นแนวใดนะครับเนาะ นี่คือสถานี mrt พหลโยธินเด้อครับ อยู่ 5 แยกลาดพร้าวนะครับ สถานีใต้ดิน รถไฟใต้ดินของกรุงเทพประเทศไทยนะครับ ถึงสิเป็นรถไฟใต้ดินก็มีแนวสวยๆงามๆให้เบิ่งครับ เป็นเมืองใต้ดินย่อมๆคือกันครับ สำหรับประเทศไทยจัดใหญ่จัดเต็ม ย่างเข้ามากะเห็น ศิลปะ metroart อย่างเขาว่านั่นแหละครับ นี่ครับ นี่ก็คือรูปวาดการ์ตูนนะครับ สวยงาม สวยงามสมชื่อ metroart นะครับ รูปการ์ตูนสโนปี้ ฝั่งทางนี้คือสโนปี้ นี่คือทางเขาครับพี่น้อง ภาพการ์ตูนสโนปี้นะครับ วาดได้อย่างสวยงามครับพี่น้อง นี่คือสถานี อยู่ใต้ดิน ของเมืองไทยเด้อครับเด้อ ข้างบนนี้ก็คือ หาแยกลาดพร้าว ถนนรถแล่นพี่น้อง ข้างล่างนี่ก็คือเมืองใต้ดินครับพี่น้อง เอายางเข้ามาไกลเติบนะครับ ถึงแล้วครับเมโทรมอลล์ metroart ครับ ข้างล่างก็สิเป็นร้านค้านะครับ ร้านกาแฟ สวยงามนะครับมีโต๊ะนั่งพร้อมครับ นั่งกินได้บ่นี่ นั่งทานกาแฟนะครับเนาะ เมโทรมอลล์ ร้านวัดสันครับ นี่ครับ metroart โอ้มีร้านสตาร์บัคพร้อมพี่น้อง มีร้านขายของ gift shop สวยงามครับอันนี้คือพวงกุญแจ gift shop นะครับ ฝั่งทางนี้ก็คืออเมซอน มีทั้งสตาร์บัคมีทั้งอเมซอนครับอยู่ใต้นี้ สุดยอด นี่คือร้านส่งพัสดุ ร้านทำผมก็มีครับ ตัดผมนะครับ นี่ครับคือ ศิลปะอาร์ตนะครับ ตรงนี้ว่าแม่นอยู่ใต้ทะเลนะครับ โทนออกสีฟ้าเหมือนน้ำทะเลเลยครับ อ๋อมีรูป ตุ๊กตาการ์ตูนพี่น้อง มีเจ้าของผลงานนำนะครับนี่ครับเจ้าของผลงาน เอามาโชว์นะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศใต้ท้องทะเลนะครับ <laughs> สำหรับ มีคนมาเซลฟี่นะครับ เซลฟี่อย่างสวยงาม บรรยากาศใต้ท้องทะเลครับ มีปะการังมีปลาดาว มีแมงกะพรุนด้วยครับ มีร้านขายกิฟต์ช็อป อันนี้ก็คือ ขายว่าวนะครับเนี่ย งามมากเลย มีถังขยะให้แยก ทิ้งเรียบร้อย ต้นคริสต์มาสสวยงามครับพี่น้อง ฟังทางนี้กระจกแก้วคืออะไร Merry Christmas อันนี้คือทางออกลาดพร้าวซอย4ครับ ร้าน gift shop ครับภาพวาดสวยงามครับ มองนี้ครับ บรรยากาศยังอยู่ใต้ท้องทะเลอยู่นะครับ มีปลาวาฬครับ <laughs> บรรยากาศยังอยู่ใต้ท้องทะเลอยู่ครับ นับว่าเป็นไอเดียที่สุดยอดนะครับ ความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยนะครับ ที่เฮ็ด สถานีมองนี้ ให้น่าสนใจนะครับ อันนี้คือทางออกลาดพร้าว101โอลาดพร้าวซอย1ครับพี่น้อง ตู้ ATM มีเรือลำน้ำพร้อมครับ เดี๋ยวสิย่างกลับไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะครับเนาะ ฝั่งทางขวามือบ่ทันได้เบิ่งครับ สิมาเบิ่งทางนี้ สถานีมีห้องน้ำนำนะครับ สำหรับสถานีพหลโยธินมีห้องน้ำเรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ห้องน้ำสวยงามคือกันครับ เดี๋ยวเราไปชมในห้องน้ำครับ ห้องน้ำว่าแม่นอยู่ใต้ทะเลกันครับ <laughs> ไอเดียสุดยอด งามหอดห้องน้ำครับพี่น้อง สุขาชายเนาะครับเราเข้าไป บ่มีคนนะครับถ่ายได้เนาะครับเนาะ Merry Christmas อันนี้ก็คือร้านขายสีขายอุปกรณ์วาดรูปครับ มีผลงานศิลปะโชว์ เตา ห้องนี้ก็สวยงามครับพี่น้อง ก็ยังเป็นบรรยากาศใต้ทะเลอยู่นะครับ สิเห็นมาน้ำ หอยเชลล์ นี่ครับสิเห็นปะการัง สำหรับทีมนี่อยู่ใต้ทะเลนะครับ ว้าวมาห้องนี้สุดยอดเลยพี่น้อง อ๋อให้วาดพี่น้อง มีไดโนเสาร์ มองนี้สำหรับนางวาดรูป สำหรับประชาชนที่สนใจมาวาดรูปครับ เขาไปนั่งสร้างสรรค์ศิลปะของตัวเองได้นะครับ นี่ครับมีโต๊ะให้นั่งครับ นี่ก็คือร้านทำเล็บ นี่อีกห้องหนึ่งครับพี่น้อง ที่อยู่บรรยากาศใต้ท้องทะเลครับ เป็นหมองพักผ่อนไปในโตนะครับ ร้านตัดผม เดินมาจบหมองเก่าแล้วพี่น้อง เป็นได้ครับสวยงามบ่ครับ สำหรับเมืองไต้ดิน สถานี MRT พหลโยธินนะครับ เป็นการออกแบบไอเดียสุดยอดของ สร้างเมืองไทยนะครับ ไปหม่องใดก็สวยงามครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ติดตาม ไว้พ้อกันใหม่ คลิปหน้าเนาะครับ สบายดี สวัสดีครับ